กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามนะครับ รับชมนะครับ ช่องเครื่องรางของขลังนะครับ จากธรรมชาตินะครับ มื้อนี้กะเนาะ ผมกะบ่มีหยังสิมารีวิวให้เบิ่งนะครับ ให้ชมนะครับ อันช่วงนี้กะบ่ได้อันเฮ็ดคลิปลงหลายกะด้อนะครับ บ่ได้พบเจอของหยังนะครับ บ่ได้เอาลงนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับ ที่อันบ่ได้ลงคลิปหลายกะด้อนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เนาะ บ่เว้าหลายความแล้วเนาะ อันสิพามาชมนะครับเนาะ ท่านผู้ชมก็ต้องฮู้แหละครับว่า วางอยู่หม่องนี้น่ะเป็นหยังนะครับ ฮู้อยู่บ่ครับ อันนี้นะครับ เขาเอิ้นว่าไม้ไผ่ ไม้ไผ่ชนิดนี้แปลกแนวใด มันก็คือลำตรงอยู่ อันนี้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็ลำตรงอยู่นะครับ ไปนี่มันแตกเป็นสองแง่มนะครับ นี่มันแตกเป็นสองแง่ม แตกเป็นสองแง่ม คือนิ้วมือเฮานะครับ อันเดี๋ยวผมสิขอเปิดแสงจักหน่อยนะครับ มาเว้าเรื่องอันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ ไผ่สี่นางนะครับ ผมตั้งชื่อว่าไผ่สี่นางนะครับ อันนี้นะครับ ก็สิเป็นลำเดียวขึ้นมาก็แตกสองอันในนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาอีก อันนี้ก็แตกสองคือกันนะครับ อันนี้ก็สองนางคือกันนะครับ กล้องคือบ่โฟกัส อันนี้ นี่นะครับ มันก็สิแตกออกสองอันคือกันกับโตข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ผมเลยเอิ้นว่าไผ่สี่นางนะครับ ตัวที่สอง มันก็สองนางคือกันนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้ไผ่ตันครับ ไม้ไผ่ตันเบิดเลย บ่มีฮู บ่มีหยังเลยนะครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ มันแตกเป็นสองแง่ม เห็นอยู่บ่ครับท่านผู้ชม ครับ ผ่านนะครับเนาะ อันนี้ก็สองนางคือกันครับ แต่สิเป็นสองนางอันน้อยนะครับ เดี๋ยวสิขยายให้เบิ่งนะครับ เป็นสองนางอันน้อยนะครับ กล้องมันบ่โฟกัสแหมพี่น้อง เอา ผ่านจ้ะ นี่ นี่นะครับ อันนี้ก็สองนางคือกันนะครับ แต่ว่ามันสิเบี้ยวนะครับ กล้องมันบ่โฟกัสแหมพี่น้อง เห็นบ่ เอ้า บ่เห็นก็บ่เป็นหยัง เอ้า พี่น้อง เอ้า เบิ่งส่ำนี้ล่ะ นี่มันก็สิแตกออกเป็นสองแง่ม แต่ว่าอันนี้มันสิเบี้ยวแน่นะครับ นี่ อันนี้ก็ได้มานำกออันสี่นางนี่คือกันนะครับ นี่ก็อีกอันหนึ่งนะครับ ไผ่สี่นางคือกันนะครับ อันนี้มันก็สิแตกขึ้นไปก็เป็นอีกสองอันนะครับ มันติดกันเลยนะครับ ฐานข้างล่าง ข้างเทิงออกอีกก็สองยอดอีกบัดนี้ ไผ่สี่นางน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่สองนางแตกปลายคือกันนะครับ อันนี้อยู่กอเดียวเลยนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่สองนางแท้ๆ นะครับ ตามันสิคู่กันแนวนี้นะครับ ถ้าว่าสองนางอีหลีเนาะครับ นี่มันก็สิแตกออกเป็นคือง่ามหนังสติ๊กนะครับ อันนี้บ่แม่นไผ่สองนางบ่ เพิ่นว่า อันนี้ก็ไผ่สองนางคือกันนะครับ เขาเอิ้นว่าไผ่สองนางจิ๋วนะครับ มันจูมกันแหมพี่น้อง มันจูมกันคือดอกบัวนี่ล่ะ นี่ ไผ่สองนางจิ๋วนะครับ ตำราเขมรเพิ่นเว้านะครับ ขอซูมให้เบิ่งนะครับ มันเป็นไผ่สองนางจิ๋วนะครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกนะครับ กล้องมันบ่โฟกัสแหม นี่นะครับ ไผ่สองนางจิ๋วนะครับ อันนี้ก็พบเจออันอยู่ในป่านะครับ อันนี้ขนาดพกพาครับ อันที่ผมรีวิวไปช่วงนั้นก็มันสิน้อย น้อยขนาดครับ งามอยู่ อันน้อยอันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ปานกลาง ขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางพอดีงามนะครับ พอดีงามนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายรวมให้เบิ่งทั้งเบิดนะครับ นี่นะครับ กล้องมันบ่โฟกัสแหมพี่น้อง โฟกัสอะ นี่ อันนี้ ผมจะให้เบิ่งนะครับ นี่ อันนี้ไปหามานะครับ อันกะช่องนะครับ ช่องเครื่องรางของขลังจากธรรมชาตินะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ